สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ ช่องแอดก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเล่นทั้งวัน หวยลาวพัฒนาแล้วก็หวยไทยหลายๆสูตรนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์เจ้าของช่องนี่แหละค่ะ จะลงตอนไหนก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทาง แอดก็ไปตามนี้เหมือนกันค่ะ ใครชอบก็จัด ใครไม่ชอบก็ผ่าน บ่มักคือสิมาเบิงว่าสัน เอฟ ซี ว่า โอ้ วันนี้ตารางปังนะคะ ตารางปังแต่ว่าที่จริงแอดเอาเจ็ดศูนย์ขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวเจาะมันไม่มีศูนย์ แอดลืมไปค่ะ แอดจะเอาเจ็ดศูนย์ตรงนี้ขึ้นนะคะ โอ้ยเนาะ บ่เข้าใจเจ้าของคือกันค่ะ อย่าถามหาหลักการกับแอดสองนี่เด้อค่ะ มาดูกันนะคะ วิ่งลูดเจ็ดสองนะคะ สองไม่มาเลยนะคะ เราได้แค่เจ็ดเนาะทำไมไม่ไปเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งโอ้ ถ้าไปเจ็ดหนึ่งนี่ ไปเจ็ดหนึ่งนี่ได้ทุกหน่อยเลยนะคะ เจ็ดศูนย์ไม่มานะคะ เจ็ดศูนย์ไม่มา มีแต่สุยวีหนองสามตัว เอ้ย เม็ดเดียว มาดูนะคะ แอดเจาะเข้าแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกเจาะเข้าแค่นี้เองนะคะ มาดูตารางนะคะ ตารางเข้า โอ้ ใครไปนอยแยกเนี่ยค่ะ เจ็ดหกนี่นะคะ อู้สีเด้ง อีสาเด้ ตารางนะคะ ตารางเข้าสามห้าสามห้านะคะ หกหกเจ็ดหามทั้งนั้นเลย เก้าหกหกนะคะ วันนี้ก็ระวังเรียงกันเด้อ หามมาแล้วไม่น่าจะพ้นเรียงนะคะ ไม่งั้นก็เป็นศูนย์แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะ ตารางเข้านะคะ สามห้าสามนะคะ หก หกเจ็ดหก เก้าหกหกนะคะ สามห้าสามศูนย์หนึ่งห้าหกหกหนึ่งหกหกเจ็ดหกเจ็ดโอ้ตารางคือหมานเถอะวะ เอาลืมเขียนสามห้าอีกตัวหนึ่งนะคะ สามมันเถอะเม็ดเดียวไม่แตกนะคะ เม็ดเดียวไม่แตก เอาหนึ่งห้าแอร์จอเข้าหนึ่งห้าด้วยนะคะ นี่แอร์ชอบนะคะ ถือว่าเป็นตัวตามตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไม่ได้เขียนค่ะลืม แอดบ้านนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ สามตัวไม่แตกนะคะ ให้เต็มหน้ากระดาษไม่เข้าเลยค่ะ สามตัวนะคะ เจ็ด โอ้แต่ว่าถือว่าเจ็ด เจ็ดก็มาเยอะนะคะทุกคน นี่ ในสูตรของแอดนี่ก็เนาะ นี่มัน วี ไอ พี เนี่ยค่ะ รอบ วี ไอ พี ตารางชอบมานะคะ ตารางชอบมารอบ วี ไอ พี ดีดีเด้อ เนี่ย หนึ่งห้า หนึ่งห้าสามห้านะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะ เอ้า มาดูของวันที่ ยี่สิบห้า กันนะคะ อัดคลิปทีไรหิวข้าวทุกทีนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ก็จะเป็นตารางสามตัวหวยไทยแล้วนะคะแอดจะลงให้เลยนะคะหลังจากที่ผัดวันผักกันพุ่งมาหลายวันแล้วนะคะ แอดมัวแต่จิ้มหวยค่ะแอดขี้ข้านอย่าได้แอดดู มาดูนะคะวิ่งลูดแอดให้ไปที่แปดสิบนะคะแต่ใจชอบหนึ่งแปดนะคะอยากเอาหนึ่งแปดขึ้นนะคะไม่ก็เก้าสี่นะคะตัวเก้าสี่นี่ระวังเลยแอดกลัวมันเป็นตัววิ่งลูดมากกว่าจะเป็นเม็ดเดียวนะคะนี่ มันชักจะ เป็นแนวนี้ไปแล้วนะคะมันไม่เป็นเม็ดเดียวตามที่นี่อุ้ยเม็ดเดียวไม่แตกมาเป็นเดือนแล้วนะคะขออภัยนะคะใครที่ไปเม็ดเดียว กลุ่มใจค่ะแอดก็ได้ จ้าสีเห็ดแนวใด มันระบบเขาไม่พี่น้องเม็ดเดียว อุ้ยมันไม่เคยขนาดนี้นะคะปกติเว้นวันหนึ่งสองวันก็พอว่าอยู่นะคะเส้นแอดตายบ่จาก มันโหดมากค่ะโหดร้ายมากจริงๆนะคะมันไม่เข้ามาเป็นเดือนแล้วนะคะสำหรับเม็ดเดียวขออภัยเด้อ มาดูนะคะวิ่งลูดแปดสิบนะคะแอดให้ไปที่แปดสิบนะคะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ โอ้ยแอดชอบเก้าหกมากนะคะชอบเก้าหกมากกว่าหนึ่งสี่นะคะแอดสีใสบักคักแอดสีทุ่มทุนสางเก้าหก เมื่อถือกับไปนอนวัด ไม่รู้ละแอดชอบส่วนตัวนะคะ โอ้ยแอดสีอัดบักคัก เอามันคักๆนี่แหละน้อยปุก เก้าสี่นะคะเม็ดเดียวเก้าสี่เก้าหกนะคะ ตัวเจาะก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้าจบคลิปนี้แอดจะไปยำขนมจีนกิน น้ำลายแตก หกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะสองสี่แปดโอ้ยต้องอ่านหวยไทยก่อนดีกว่า หกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะสองสี่แปดเลขทูบนะคะสามแปดเจ็ดใกล้ถึงวันพระแล้วเนาะสามตัวยังไม่แตกเลยค่ะไม่แตกจริงๆนะคะหวยไหนก็ไม่แตกค่ะ หกเก้าสองนะคะในสามตัวในตารางมีหกเก้าสอง หกเก้าศูนย์ หกเจ็ดสอง หกเจ็ดศูนย์ สี่เก้าสอง สี่เก้าศูนย์ สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดศูนย์นะคะอาจจะมาหน่อยรอบสุดท้ายนะหน่อยอะไรเนาะหน่อย วี ไอ พี นะคะ เช่นเดิมนะคะแต่ว่ามันมีหกเก้าค่อยด้วยนี่ เอ้า เออนี่มันมีหกเก้านะคะ โอ้ยแอดมาหกเก้าค่ะแอดสีอัดหกเก้านี่แหละค่ะ ไพ่มักนำกระจัดเด้อโอ้ยแอดอัดบักคักโมมาก็ไปนอนวัดค่ะ จักสิมาโบมาเด้อหกเก้าก็ได้ เก้าสี่นี่คือตามสูตรค่ะเม็ดเดียวสูตรก็ตายเป็นเดือนแล้วค่ะสำหรับเม็ดเดียวค่ะไม่มาเลยนะคะ เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณานะคะตารางเมื่อวานไม่แตกสามตัวเข้าแต่สองตัวรอบ วี ไอ พี นะคะถ้ามันจะแยกมันจะแยกตัวตามเราเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์เนี่ยค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าสองนะคะแอดมีทุกตัวนะคะยกเว้นสี่เจ็ดนะคะนี่ยกเว้นสี่เจ็ดเลยได้นี่ หกเจ็ดนะคะหกเจ็ดเอาหกเจ็ดเฮาบ่มีนี่วะเอาหกเจ็ดจะมาอีกแล้วบ่นี่หกเจ็ดสี่เจ็ดนะคะหกเก้าสี่เก้าตัวข้างภาคจะเป็นหกศูนย์สี่ศูนย์นะคะหกสองสี่สองนะคะ ตัวข้ามฟากในตารางจะตัดเล่นกันประมาณนี้นะคะตัดเล่นกันประมาณนี้โอ้ยเมื่อวานนี้ก็ปังอยู่ด้วยรอบสุดท้ายนะคะ เมื่อวานนี้เจ็ดศูนย์ขึ้นก็เป็นสามหน่อยเลยเนาะถ้าเอาเจ็ดศูนย์ขึ้นนะคะสำหรับตัวตามเจ็ดศูนย์กันหน่อยนะคะงั้นสิบ่มาอีหลีบ่ เอาแต่ในตารางมันมีเจ็ดศูนย์เนี่ยค่ะแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะ แอดเป็นกดไหลย้อนค่ะทุกคนมันเป็นข้ออ้างค่ะ เป็นข้ออ้างของคนขี้เกียจนะคะ แอดว่าอีหลีได้แอดขี้ขาน มาลงให้ช้าก็ขออภัยนะคะเมื่อคืนนี้ก็กรีดการ์ดหวยลาวไปนะคะกรีดไปกรีดมานั่นแหละ นั่นแหละค่ะ ก็ตามนั้นเลยนะคะขี้ขานลงมานี่ ดึกดึกดื่นดื่นกับบ่รับบ่นอนเด้แอด โอ้เมื่อคืนดาวปกนะคะ หกกับเก่าแอดปวดประสาทครับ <laughs> เก้าบนเก้าล่างเลย แอดกับไปหกบนหกล่างมันก็มาเก่าอีหลีว่ะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับใครที่รอตารางหวยไทยสามตัวก็จบคลิปนี้นะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะช่วงนี้สามตัวแอดก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างฮานอยแอดช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆค่ะ หวยก็มาแบบโอ้มาสุดโต่งนะคะหวยถือว่า ช่วงนี้หก <laughs> หกเป็นอะไรคะหกไปโกรธแค้นใครมาก็ไม่รู้นะคะโอ้ยหกค่ะหกเนี่ยวะ อยากลองทำเลขดับหวยฮานอยแต่ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้านะคะจริงฮานอยนี่ไม่กล้าแตะเลขดับเลยนะคะเพราะว่ามันดับไม่อยู่ แต่กับโบเน่ได้เนาะ เอาแค่เลขเด่นนี่แหละค่ะ อย่าเอาดับเลยนะคะสำหรับฮานอย หวยลาวพัฒนาก็ทำเสร็จแล้วนะคะเหลือแต่อัดคลิปนะคะก็คงจะวันไหนแล้ว พรุ่งนี้บ่พรุ่งนี้บ่หวยออก เออหั่นละมืออื่นจังลงสัน สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้มันขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีเด้อบ๊ายบาย